ตามคนตามงานตามการปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีภายใต้การนำของนายถาวรพรหมมีชัยและนายอุกฤษพึ่งโสภานายสนิทขาวสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ภายใต้นโยบาย3ร่วม3สร้างและ3ไม่ที่จะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีสุข
จากที่ดูแล้วสถานการณ์วันนี้ก็น่าเป็นห่วงว่าพื้นที่น้ำเนี่ยจะมากขึ้น ซึ่งเมื่อตะกี้เราคุยกันสรุปกันว่าเราจะ ดูแลปริมาณน้ำที่จะเพิ่มใหม่ โดยที่จะหาพื้นที่รองรับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกว่าเช่าใช้พื้นที่เพิ่มเติม หรือไปดูแหล่งระบายน้ำนั้น อันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่เร่งด่วนที่จะทำดังนั้นดิฉันเองก็กลับมาเรียนว่าในเรื่องของ War Room นะคะ ที่เราอยากจะจัดวัตถุประสงค์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานอกจากการประชุมหารือที่ท่านทุกท่านได้กรุณาทำการประชุมทุกครั้ง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องแก้ปัญหาเร่งด่วนก็คือการตั้ง War Room นะคะ ซึ่ง War Room นี้จะเป็นการแก้ปัญหาเร่งด่วน ซึ่งดิฉันอยากเห็นการตั้ง War Room โดยที่ มอบหมายนะคะวัตถุประสงค์ของการตั้ง War Room ก็คือว่าหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของเรียกว่าจุด one stop service ก็คือทุกส่วนนั้นจะถูกบูรณาการเข้ามาณศูนย์บัญชาการศูนย์เดียวนะคะ เพื่อให้เกิดการตัดสินใจที่รวดเร็ว เพราะบางครั้งจะได้มีการกรณีที่ข้ามกระทรวงต่างๆ นั้นผู้ที่รับผิดชอบจะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ ในส่วนของ War Room เราอยากจะมีการมอบหมายภารกิจนะคะ ผู้ที่รับผิดชอบในแต่ละเรื่องนั้นอย่างชัดเจนเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเจ้าภาพนี้จะได้สามารถทำงานบูรณาการได้ภายใต้อำนาจที่คณะกรรมการนั้นได้มอบให้ เพื่อเกิดการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว อย่างเช่น กรณีที่จะหาพื้นที่รับน้ำบางครั้งกรมชลประทานอาจจะต้องทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตร ซึ่งตรงนี้เองถ้าเรามอบเจ้าภาพที่ชัดเจนการบูรณาการต่างๆ ให้เป็น one stop service นั้นจะทำได้เร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ดิฉันอยากจะขอฝากไว้ก็คือว่าอยากเห็นการแบ่งงานในกลุ่มโซนของ War Room นั้นนะคะ เป็น 4 เรื่องด้วยกัน4กลุ่มด้วยกันนะคะ ถ้าถามเรียกง่ายๆ ก็คือเป็น 2P 2R นะคะ ก็คือ P แรกนะคะ ก็คือในเรื่องของ preparation ก็คือการเตรียมพร้อม ส่วนตัวที่2นะคะ ก็คือ R response ก็คือการ ตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ส่วนที่3นะคะคือ R ที่3คือ recovery ก็คือการที่เข้าไปดูแลชดเชยเยียวยานะคะ P ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือ prevention ก็คือการป้องกัน อันนี้ก็คงจะขอฝากทางท่านรองนายกนะคะ ในการที่จะจัดกลุ่มในการทำงานบูรณาการที่ประกอบไปด้วยทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดการทำงานที่มีเจ้าภาพชัดเจน
ทางท่านนายกมี 2P 2R ใช่ไหมเป็นเรื่องของการเตรียมการ preparation เรื่องตรงที่สำคัญคือ ทางอำเภอหรือส่วนราชการทางปภ.ที่เป็นฝ่ายเลขาเนี่ยตัวหนึ่งที่ต้องนั้นให้ชัดคือตัวเจ้าภาพ นะครับจากการน้ำท่วมคราวที่แล้วในปี 53 เนี่ย หลายอำเภอก็ ทีมค่อนข้างดีบางอำเภอทีมไม่ดีเลย นะครับ ที่บอกว่าทีมไม่ดีคือท่านไม่กระจายงานไม่มีการแบ่งมอบภารกิจหน้าที่ที่มันชัดเจน ไปเจอคนสองคนแค่นั้นถ้ามันเกิดต้องท่วมยาวๆเนี่ย มันความล้ามันจะเกิดขึ้นแล้วนะครับวันนี้ทางอำเภอต้องไปทำแผนไปท่านไปดูว่าเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องกลในพื้นที่ท่านเนี่ย มีอะไรบ้างทางปภ.ก็ต้องทำเอาแผนที่เคยมีมาปัดฝุ่นแล้วก็ต้องกำหนดไปเลย ถ้าท่านฟัง ท่านนายกหรือฟังที่ประชุมพูดผมคิดว่าเรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นเวลาเราแบ่งมอบงานเนี่ยเราไม่ค่อยชัด แบ่งไม่ค่อยชัดเราจะเขียนแต่กว้างๆแล้วพอเกิดเหตุมันทำไม่ได้
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเสด็จพระราชดำเนินณจังหวัดสระบุรีเนื่องในการพิธีเป็นองค์ประธานเปิดป้ายโรงพยาบาลเสาให้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาและเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรที่ดินจุฬาลงกรณ์ที่อำเภอแก่งคอยและพื้นที่พัฒนาวัดมงคลชัยพัฒนาจังหวัดสระบุรีสร้างความปลาบปลื้มแก่ประสบนิกรและพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอย่างหาที่สุดไม่ได้ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2554 ซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติ นายถาวรพรหมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนงานราชการพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลณบริเวณท่าน้ำวัดศาลาแดงอำเภอเมืองสระบุรี และในเวลาต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำหัวหน้าส่วนงานราชการองค์กรสมาคมพี่น้องประชาชนได้ร่วมลงนามถวายพระพรและทำพิธีถวายพระพรชัยมงคลบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลณหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีส่วนในเวลาภาคค่ำผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายถาวรพรหมีชัยนำหัวหน้าส่วนงานราชการพ่อค้าประชาชนผู้แทนองค์กรภาคเอกชนสมาคมชมรมสโมสรได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพร ขณะที่ทางด้านของชมรมแม่บ้านมหาดไทยนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและนางนันทิยาพรหมมีชัยประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยและหัวหน้าส่วนงานราชการได้ร่วมกันจัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้ต้องขังหญิงเนื่องในโอกาสสัปดาห์วันแม่แห่งชาติปี 2554 ณ เรือนจำจังหวัดสระบุรี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายถาวรพรหมมีชัยได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดศูนย์เตรียมความพร้อมในการป้องกันภัยประจำชุมชนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบวันที่ 5 ธันวาคม 2554 ณ ศูนย์สาธารณสุขประจำหมู่บ้านตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีโดยกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยได้มีการจัดทำโครงการศูนย์เตรียมความพร้อมป้องกันประจำชุมชนหมู่บ้านเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบวันที่ 5 ธันวาคม 2554 มาที่โครงการเฉลิมพระเกียรติอีกหนึ่งโครงการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนงานราชการพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาไทยจังหวัดสระบุรีตามพระราชเสาวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยในทรัพยากรสัตว์น้ำโดยจังหวัดสระบุรีได้มีการจัดสรรเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2554 เพื่อสนับสนุนในโครงการของจังหวัดโดยได้มอบหมายให้สำนักงานประมงจังหวัดสระบุรีดำเนินโครงการฟื้นฟูพันธุ์ปลาไทยตามพระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งกำหนดพื้นที่ให้มีการปล่อยพันธุ์ปลาและอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 4 อำเภอ ได้แก่อำเภอแก่งคอยอำเภอวังม่วงอำเภอวิหารแดงและอำเภอเสาไห้ซึ่งพันธุ์ปลาที่นำมาปล่อยตามโครงการนี้มีทั้งสิ้น 1,034,250 ตัว ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีด้านข้างศาลากลางนายถาวรพรหมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2554 ทั้งนี้เพื่อให้ผู้นำชุมชนหมู่บ้านต่างๆนำเงินไปเป็นกองทุนสำหรับการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนอีกทั้งยังเป็นกองทุนสำหรับการส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาแบบพอเพียงตามแนวพระราชดำริ โดยคณะกรรมการหมู่บ้านหรือชุมชนจะนำเงินพระราชทานไปเป็นเงินกองทุนสนับสนุนที่ก่อให้เกิดสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านและชุมชนตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ส่วนทางด้านของนายอุกฤษ พึ่งโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการเปิดการอบรมและบรรยายพิเศษตามโครงการเผยแพร่การกระจายความรู้ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคสู่ภาคประชาชนทั้งนี้เพื่อให้รู้หน้าที่และสิทธิของผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช 2552 ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสระบุรีเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา ส่วนทางด้านของนายสนิทขาวสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการและป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานด้านการช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และการป้องกันการปราบปรามตามนโยบายของรัฐบาล โดยเน้นไปในด้านของการทำงานเชิงบูรณาการในระดับภูมิภาคและท้องถิ่น ในส่วนของสโมสรไลออนสระบุรีได้ทำพิธีอัญเชิญสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉบับพระราชทานเล่มที่ 35 ให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสระบุรีรวม 82 โรงเรียน โดยมีนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีอัญเชิญสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสระบุรีสังกัดการมัธยมศึกษาสังกัดการเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ารับมอบสารานุกรมไทยต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนทางด้านของการรักษาความมั่นคงภายในนายถาวรพรหมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีได้เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมตามโครงการสัมพันธ์มวลชนและการบันทึกข้อมูลมวลชนของกอรมน โดยทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรี ได้มีการจัดดำเนินการอบรมโครงการพัฒนามวลชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการตรวจสอบข้อมูลพัฒนาสัมพันธ์มวลชนในพื้นที่ที่ได้มีการฝึกอบรมไปแล้วเป็นการเตรียมความพร้อมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรี และอีกหนึ่งโครงการที่เปิดเวทีสาธารณะจัดประชุมเสวนาแบบประชาคมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเพื่อพิทักษ์ชาติศาสตร์กษัตริย์ของกอรมนจังหวัดสระบุรี ไปทางด้านของนโยบายการปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสระบุรีรวมถึงปัญหาอาชญากรรมเพื่อเร่งรัดการปฏิบัติตามยุทธศาสตร์5รั้วป้องกัน ซึ่งศูนย์ต่อสู้เอาชนะปัญหายาเสพติดจังหวัดสระบุรีหรือสตส.ให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมากและเป็นนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลได้กำหนดแนวนโยบายและวิธีการปฏิบัติให้มีการติดตามจับกุมสกัดกั้นอย่างเข้มงวดโดยมีการประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่เพื่อมอบนโยบายกำกับดูแลติดตามผลรวมไปถึงโครงการพบผู้ว่าหน้าเสาธงซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดในเชิงรุกโดยมุ่งเน้นไปในกลุ่มของนักเรียนเยาวชนในสถานศึกษา นอกจากนี้ยังมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการเฝ้าระวังตั้งจุดตรวจจุดสกัดจัดระเบียบสังคมและปิดล้อมตรวจค้นเพื่อสร้างกระบวนการชุมชนเข้มแข็งโดยให้ยึดหลักความโปร่งใสและยึดหลักกฎหมายโดยเคร่งครัด ไปที่โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนประจำเดือนสิงหาคม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้นำหัวหน้าส่วนงานราชการรัฐวิสาหกิจออกพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนเพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของชาวบ้านพร้อมกับได้มีการตั้งจุดบริการต่างๆทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนให้บริการพี่น้องประชาชนที่บ้านหลังสวนตำบลบ้านกลับอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนได้ทำพิธีมอบถังน้ำใบแรกในโครงการถังน้ำชุมชนเพื่อโลกสีเขียวให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาที่วัดมงคลชัยพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี โดยมีดร.สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้รับมอบจากนายฟิลิปอาโต้กรรมการผู้จัดการบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน โดยมีนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายสนิทขาวสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและหัวหน้าหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นเกียรติรับมอบ ส่วนทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีก็ทุ่มเงินงบประมาณกว่า 40 ล้านบาทในการจัดสร้างท้องฟ้าจำลองที่บริเวณทะเลสาบบ้านหมอซึ่งขณะนี้ได้มีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วทั้งนี้โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีได้จัดสร้างท้องฟ้าจำลองขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ที่ทันสมัยสำหรับนักเรียนเยาวชนและพี่น้องประชาชนในจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อใช้ในการศึกษาการค้นคว้าดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์ และเป็นสถานที่ในการเรียนรู้ของพี่น้องประชาชนทั่วไป
ความสุขของพวกเราชาวสระบุรีก็จะเกิดขึ้นได้ก็โดยมือของพวกเราชาวสระบุรีทุกท่านทุกคนทุกมือทุกไม้ซึ่งทุกคนมีความสำคัญ เท่าเทียมกันทุกคนมีความสำคัญไม่ต่างกันนะครับทุกความคิดทุกมันสมอง ทุกมือทุกไม้ของพวกเราชาวสระบุรีมีความสำคัญ ต่อการพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราต่อความสุขของพวกเราชาวสระบุรีต่อคุณภาพชีวิตของพวกเราชาวสระบุรีทุกคนครับก็ขอให้ทุกท่านได้ มีร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราใช้วิถีของพวกเราชาวสระบุรีสระบุรีเมืองคนดีมีน้ำใจใช้วิถีพอเพียงด้วยการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีน้ำใจให้แก่กันให้อภัยกัน แล้วก็รู้รักสามัคคีรวมพลังกัน เป็นพลังของแผ่นดินเป็นพลังของสระบุรีของเราในการพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเรามีปัญหามีข้อขัดข้องมีอุปสรรคมีเรื่องใดๆที่อยากให้ข้อแนะนำให้ข้อเสนอแนะก็มาพูดมาคุยกันเสนอแนะให้ข้อแนะนำได้ทุกปัญหาทุกความคิดเห็นมีความสำคัญต่อการพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราครับก็ขอให้พี่น้องชาวสระบุรี ทุกภาคส่วนทุกท่านนั้นได้ร่วมไม้ร่วมมือกันใช้วิถีของพวกเราชาวสระบุรีสระบุรีเมืองมีน้ำใจใช้วิถีพอเพียงเพื่อประโยชน์สุขของพวกเราชาวสระบุรีครับ
ติดตามกิจกรรมและความเคลื่อนไหวต่างๆในจังหวัดสระบุรีได้เพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ www.prsaraburi.com นิพนธ์จันดีรวบรวมเรียบเรียงสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต